อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็นะครับวันนี้ก็มาพบกับ รายการเสียงแห่งฮีดายะตุลอิสลามบ้านแหลมไพรนะครับซึ่งถือเป็นเทปแรกนะครับรายการแรกที่เราจัดทำขึ้นมาเพื่อสอบถามประเด็นมัสอะละห์ต่างๆ กับอาจารย์ชูอิบเบนซาอิดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกในการเริ่มทำรายการนี้นะครับ ก็ขออัลเลาะห์ทรงช่วยเหลือ ให้ง่ายได้นะครับ ก็ลำดับแรกนะครับอยากให้อาจารย์ชูอิบนะครับแนะนำตัวหน่อยนะครับว่าความเป็นมาเป็นยังไง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวลวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ การอัลฮัมดุลิลลาห์ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้มีโอกาส มาพบปะ ซึ่งเป็นรายการใหม่ที่เราได้จัดขึ้นในครั้งนี้ นั่นก็คือรายการเกี่ยวกับเสียง จากมัสยิดหรือจากฮิดายะตุลอิสลามบ้านแหลมไพรนะครับ เรามี นักเรียนหรือนักศึกษาของเราสองสามท่าน ที่ได้คิดกันว่าน่าจะจัดรายการ อย่างนี้นะครับแล้วก็ได้ ส่งมาให้พี่น้องต่างๆได้รับฟังกัน พี่น้องที่รักครับก็คือวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของ ครอบครัวของพี่น้องมุสลิม
ครอบครัวครับ
นะการดูแลครอบครัว การเอาใจใส่ต่อคนในครอบครัว การรับความรับผิดชอบระหว่างสามีภรรยานะครับ
ครับผม
นี่เรื่องสำคัญ
ก็ เริ่มกันเลยนะครับกับคำถามแรกนะครับที่อยากจะถามอาจารย์ชูอิบนะครับ อยากถามอาจารย์ชูอิบว่า มุสลิมกับวิธีการดำเนินชีวิตภายในครอบครัวครับ มีวิธีวิธีการดำเนินชีวิตยังไงบ้างครับสำหรับผู้ศรัทธา
ก็วิธีการ ความรับผิดชอบบรรดาผู้ชายทั้งหลาย ที่เป็นสามีต่อภรรยา ต่อลูกๆในครอบครัว มันปรากฏอยู่ในอัลกุรอานนะ อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตักุลลอฮ์ และยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุกูอันฟุซะกุม วะอะฮลีกุมนารอ ซึ่งมีความหมายว่าโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย สู่เจ้าจงปกป้องจงดูแลจงปกป้อง ตัวของสู่เจ้าและคนในครอบครัวของสู่เจ้า ให้รอดพ้นให้ห่างไกลจาก ความหายนะไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือแสดงว่าความรับผิดชอบตรงนี้มันสูงมาก นะเราจะต้องรับผิดชอบดูแล ครอบครัวของเราภรรยาของเรา และลูกๆของเราเป็น อันดับเบื้องต้นนะครับ ที่เราจะต้องดูแลเขา ดูแลในเรื่องอะไรบ้างครับถ้าเราดูตาม ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะ ก็คือ ประการแรกปัจจัยที่สำคัญที่สุด อันตุตอิมุฮาอิซาตะอิมตะ อันตุตอิมุฮาอิซาตะอิมตะ ท่านต้องสนใจในเรื่องการบริการอาหาร แก่ภรรยาของท่านเมื่อท่านรับประทานอาหาร ปัจจัยสำคัญเรื่องอาหารนะครับ <coughs> แล้วก็ประการต่อมาก็วะตักซูฮาอิซักตะไซตะ และท่านต้องเตรียมการ ในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่ม เครื่องอาภรณ์เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ให้กับนางเมื่อท่านทั้งหลาย ได้สวมได้สวมใส่เสื้อผ้าเครื่องอาภรณ์แล้วก็ต้องคิดถึงภรรยาของท่าน นะครับ แล้วก็ต่อมาวะลาตัดริบินวัจฮะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง นะตบตีนางที่ใบหน้าของนาง นี่อิสลามห้าม เวลาโกรธกันเวลาไม่ถูกอกถูกใจกับภรรยาแล้ว เฆี่ยนตีตบที่ใบหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ศาสนาห้าม วะลาตุกับบิฮ และอย่าได้ประจานนางเอาชื่อเสียงของนางตระกูลของนาง มารยาทของนางไปประจานในห้ามอิสลามห้ามนะครับ แล้วก็วะลาตะยุรอิลลาฟิลบัยต์ และอย่าได้หมางเมินต่อนางหมางเมินต่อนางก็คือปลีกตัวไปนอนที่อื่น ไม่สนใจที่จะ ร่วมให้ความสุขกับภรรยาในบ้าน นะครับแล้วก็หนีไปเที่ยวที่อื่น นี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นสามสี่ห้าอย่างที่กล่าวมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นความสุขที่เราจะได้รับในครอบครัว ของมุมินผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องปฏิบัติอย่างนี้นะครับ
ผม
ก็ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเนี่ย ถ้าเรามองคิดว่าเราอย่าคิดว่า ครอบครัวเนี่ย ไม่สำคัญนะไม่ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม ที่เรามองเห็นอยู่ปัจจุบันนี้ปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องหย่าร้างกัน เรื่องทะเลาะวิวาทกัน นะจนกระทั่งว่า ชกต่อยกันก็มีมีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เขาต้องระมัดระวัง ต้องมี ความซะบัรมีความอดทนสามีก็มีความอดทน ภรรยาก็มีความอดทนเราคุยกัน นะนั่งคุยกับภรรยานั่งคุยกับสามี หาทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน นี่คือส่วนหนึ่งจากสุนนะของท่านนบีที่ได้นำมากล่าวในวันนี้ นะครับเล็กๆน้อยๆ แต่ยังมีอีกมากนะครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของครอบครัว
สำหรับวันนี้ก็น่าจะ ได้ข้อมูลกันเยอะแยะเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์ ก็รายการของเรา ก็ จะลงประมาณสัปดาห์ละคลิปนะครับอินชาอัลลอฮ์สัปดาห์ละคลิปอินชาอัลลอฮ์เพื่อให้พี่น้องทางบ้านได้รับความรู้ นะครับอินชาอัลลอฮ์แล้ว เจอกันใหม่ครับอาทิตย์หน้าอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์